ตามมา วันนี้มาเบิ่งข่าวดูเรามาดูข้าวนะครับ ซึ่ง อีกสักหน่อยก็จะได้หว่านปุ๋ยหมัก ข้าวสวยๆ อันนี้เป็นข้าวเจ้า สวยๆ เสียงเขียดเสียงกบร้องบรรยากาศยามเย็น วิถีชีวิตชาวนา ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเรามาเราเจอวัชพืชเราก็ถอน <laughs> ไม่ใช่มาเฉยๆ อันนี้ต้นสโหน สโหนน้อยเรือนงาม มา ดูข้าวกัน บรรยากาศดีมากนะครับ สุดยอด สุดยอด เยี่ยม อากาศสดชื่น โอ้ สวย เออ สวยอีหลีว่ะ เออว่ะ เออ ถ่าย ถ่ายเดินไปกันนะถ่ายเดินไปเลย ถ่ายเดินไปเลย เดินไปเลยไปเลย โอ้ล้านร้อยล้านวิวเลยนะเนี่ย เดินไปเลย มันไม่มีอะไร
ร้อยล้านวิวก็โพดโพดที่รัก
เอาอีหลี แล้วจะรูปสุดท้ายก็จะ แก้ผ้า
มึงตาย
เอาโอ้ย เออมันพันข้าวกินกับพันข้าว
เขาหันสายไปทางซ้ายเลยเด้อ
หืม
เขาสายไปทางซ้ายเลยเด้อ
อะไรนะ เออ สวยเหมือนกันนั่นแหละ โอ้สวยสวยสวยโอเคเลย สุดยอดน่ะ